สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวกล่อง Ai Box นะครับใน Mazda นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ แล้วก็ใช้งานได้สำหรับ Mazda นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ เพียงแค่เราเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับช่องนะครับ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับ แล้วก็ หน้าจอรถ ของ Mazda นะครับ ในบางรุ่นจะไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ ก็ก็จะมีเป็นรีโมทบลูทูธไปให้นะครับ เวลาเล่นเนี้ยก็จะง่ายขึ้นนะครับผม ไม่ว่าจะดู YouTube ที วีออนไลน์แผนที่ Netflix เนี่ยนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ยังสามารถ ควบคุมจากตัว Touchpad ที่อยู่ตรงกลางคอนโซล ของรถลูกค้าได้ด้วยนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่า คลิกไปคลิกมานะครับ คล้ายๆเมาส์นะครับ แต่ใช้รีโมทเนี่ยก็จะสะดวกกว่านะครับ ใช้ง่ายครับ เหมือนเราเล่นคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยาก เปิดเพลงมันก็ run ไปเรื่อยๆนะครับผม พิมพ์ได้ search ได้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมีสเปคคร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ Ram สี่นะครับ ROM หกสิบสี่ นะครับผม เป็นชิป Snapdragon นะครับ แปด Core นะครับ จะมี Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ Ram แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก อีกด้วยนะครับ สามารถต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out ออกจอกลางได้ สามารถใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็ใส่ Memory Card เพิ่มได้ สามารถใช้ CarPlay แบบไร้สายได้นะครับ โดยการต่อผ่านกล่องต่อบลูทูธผ่านกล่องได้นะครับ เหมือนเดิม รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ ระบบทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องมองข้าง กล้องมองหลัง กล้องสามร้อย สามารถแบ่งหน้าจอนะครับ เป็น สอง จอได้นะครับ ดูแผนที่ครึ่งนึง ดู YouTube ครึ่งนึงนะครับผม ได้ปกติเลยนะครับ เหมือนระบบ Android ทั่วไปนะครับ ที่เราใช้งานกันนะครับ ตัวกล่องนี้จะเป็น Android สิบสาม นะครับผม ลูกค้าสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเองได้นะครับ ในตัวกล่องจะมี Google Play Store นะครับผม ให้ลูกค้าได้โหลดแอปพลิเคชันได้ตามใจชอบนะฮะ ข้อดีของกล่อง Ai Box เนี่ยนะครับ ก็คือ การปลดล็อกเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟแบบสมัยก่อนแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เพราะว่าระบบรถทุกวันเนี่ยนะครับ บางทีมันควบคุมทุกอย่างในตัวรถเนี่ยบนหน้าจอเดิมนะครับ เราก็จะไม่เสียประกันนะครับ ไม่เสีย Waranty ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ รถเราไม่ช้ำนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมลูกค้า การใช้งานก็จะง่ายๆแบบที่ลูกค้าเห็นในตอนนี้เลยนะครับ แค่เสียบสาย ยู เอส บี เส้นเดียวนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ ระบบจะทำงานเองนะครับ ที่เหลือเราก็เพียงแค่เล่นนะครับผม ต่อ Wi-Fi นะครับ Hotspot เข้ากับตัวกล่อง หรือถ้าเราไม่อยากต่อ Hotspot เข้ากับตัวกล่อง เราก็ซื้ออินเทอร์เน็ตนะครับ รายปีรายเดือนนะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ เสียบเข้ากับกล่องแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ขึ้นรถมาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ อย่างที่ลูกค้า เห็นอยู่ในวิดีโอในตอนนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาในหน้าเพจได้นะครับ เบอร์โทรได้นะครับ ยินดีแนะนำครับผม
ให้ภาคเอกชนหรือบุคคลภายนอก เข้าไปใช้พื้นที่สาธารณะ
ของโรงเรียนเองแล้วก็จะให้พ่อเก็บเงินไว้ ซื้อใช้เอง ผมก็อยู่ที่บ้านกับพ่อกับพี่สาวครับ พี่สาวผมรับราชการครูครับ พ่อผมก็ทำงานขายของชำครับ คุณแม่ของผมนะครับ ก็เสียเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วครับ เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดครับ ส่วนผมนะครับก็เรียนครูอยู่ชั้นปีที่